ยางหน้านะคะจะเป็น เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ยางหลังจะเป็น แปดสิบทับเก้าสิบ จัดให้ไซส์ใหญ่เลยนะ
ใช่ครับอันนี้สายใหญ่
ซื้อเซตเดียวใช้งานยาวๆได้เลยนะคะยางตัวนี้นะคะลูกค้าขาเป็นแบรนด์ Eco Thai ค่ะนะคะลูกค้ายางตัวนี้เป็นแบรนด์ Eco Thai นะผลิตในประเทศไทยนะคะเป็นยางไทยผลิตในประเทศไทยนะคะของที่ร้านลงใหม่ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะได้ไปเป็นยางใหม่แน่นอนเนาะวันนี้ขออนุญาตจัดโปรเซ็ตคู่หน้าหนึ่งเส้นหลังหนึ่งเส้นนะคะ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ด หนึ่งเส้นนะคะและ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ด หนึ่งเส้นสองเส้นคู่แบบนี้วันนี้ส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าไหม
ส่งฟรีครับ
โอ้โห ลูกค้าขาวันนี้ลูกค้าได้ยางไซส์ใหญ่นะแถมส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะยางใครหมดดอกนะคะยางใครจะรั่วจะซึมหรือไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วช่วงนี้โดนฝนแล้วมันลื่นเนาะลูกค้าจัดเซตนี้ได้เลยค่ะเตรียมตัวนะใส่ราคา slash ชื่อเล่นนะคะเตรียมตัวนะใส่ราคา slash ชื่อเล่นสองเส้นนี้ลูกค้าจัดไปได้เลยค่ะหกร้อยยี่สิบบาทจัดส่งให้ฟรีจ้า หกสองศูนย์จัดส่งฟรีค่ะไลน์เว็บไอใครจะเอาพิมพ์มาด่วนๆเลยครับ